สวัสดีครับพี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้วครับ เมือง มื้อนี้อยู่สกลนครนะครับ มาพักแรมแต่เมื่อวาน แม่บุ๋มครับ พู้น ลาวนอนเฝ้าอยู่ ไปซื้อครับ สวัสดีแม่สุภาพรครับ แม่อรไทย แม่ปานีครับ แม่สุภาพร พยอมครับ สกลหนาวบ่จ้า หนาวครับ สวัสดีแม่เล็กน้ำฝน แม่จันทิมา แม่แดงครับ พี่ตายร้อยเอ็ด สวัสดีแม่ชนันชิตา พี่หนิงสุลพบุรีครับ บ่าวนนท์ 140 บาทครับ สอดแจ้งพร้อมมื้อนี้ กิฟซ่าด้วยนะครับ บ่ตื่นเช้าจังใดแม่ ต้องตื่นเช้า เพราะว่าถ้าตื่นสายเฮ็ดงานมันสิฮ้อนครับ เบิ่งแดดสกลนครแลง หนาวหนาว กินแล้วพ่อ แซ่บแซ่บ ข้อยลืมซื้อเอ็มร้อยมาฝากวะ มาฮอดจักโมงไอ้เต๋า
ผมมาฮอด 4 โมงครับ
4 โมงแลง
ครับ
เลี้ยงเจ้าที่
เลี้ยงเจ้า ป๊าด
นี่กาเลี้ยงเจ้าที่
มันเลี้ยงเจ้าที่
ผู้ใด
ผู้ใหญ่กา
พ่อใหญ่กาเลี้ยงเจ้าที่ ไว้พบกันที่ลพบุรี เห็นพี่หนิงว่าซื้อขนมไปเลี้ยงพร้อมแม่นบ่ ถั่วแปบ จังหวัดลพบุรี ขอบคุณพี่หนิงเด้อ กับแม่ยันวงดีครับ 27 นิคมพัฒนาราม ชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี มีฝนบ่แม่ ฝนบ่มีแล้ว หนาวแล้วครับ อีสานบ้านเฮาหนาวแล้ว ลมหนาว ลม 11 หัวลมตอง ลม 12 หัวลมอวย ผู้บ่าวผู้สาวสิโจกกันก็หน้าหนาวนี่ล่ะ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ หมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น หมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัย ซอแอนอรดี หมอลำขวัญใจพญาแถน เดินทางมาฮอด มื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่เมืองตำนานผาแดงนางไอ กับวัดสะพานศรี บ้านพานพัฒนา ตำบลขมิ้นครับ อำเภอเมืองสกลนคร ลำอยู่เทื่อหนึ่งสองเทื่อครับ บ้านพาน งานแรกพระเอกบวชพระเอกเบียร์เนาะครับ แฟนคลับเก่าๆ สิฮู้จักพระเอกเบียร์นะครับ รอบสองจะเป็นงานหล่อเททอง หล่อพระประธานของวัดบ้านพานนะครับ มื้อนี้ก็มาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ บัตรนะบาท เอาเป็นผู้จัดของพระเอกตูมตามนะครับ มื้ออื่นนะครับ ลูกหลานเตยล่า 7 โมงเช้า 9 นาฬิกา หลวงพ่อออกบิณฑบาตเรียบร้อยแล้ว ลูกหลานจะเดินทางไปทำการแสดงต่อที่ตลาดลอตเตอรี่ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยเด้อ มื้ออื่นมีซอแอนอรดีพร้อม